แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
บ่ได้มาหาแม่หลายมื้อแล้วใกล้มื้อมาแม่ เป็นยังไงค่ะสำบายดีอยู่บ่
จ้าอยู่ดีสำบายอยู่
หนูเข้ามาหนูเห็นฝนตกไหมถนนเปียกอันเห็นยายนั่นแล้วนั่งฟักแล้วมันน่ะว่าเอ้า
จ้า อ๋อ
ฝนตกแห้งจนสิได้ปลูกมันพุ่นติว่าซั่นโอ้คนนั่งฟักแล้วมันมันสิไปปลูกไสบุ
อืม
ที่บ้านหนูบ่ได้บ่ได้แห้งปานนี้เด้บ่บ่พอสิได้ปลูก
อืม มันก็ตกลิ้นซื่อๆเนาะฝนตกลิ้นซื่อๆห้ามดอกม่วงดอกงิ้ว
ค่ะ เออ มาเห็นแต่แม่นี่ เอิ้นหาได้ยินข่าวว่าแม่ไปงานศพผู้ใดมา
จ้าแม่ไปงานศพไทยพี่น้องบ้านอันบ้านโคกแง่พุ่นนะ
อืมเพิ่นเสียเพิ่นบ่ค่ะ
จ้า ไทยพี่น้องตายเพิ่นอันโทรมาบอกก็เลยไป
อืมเพิ่นอายุหลายแล้วบ่ค่ะ
อายุเพิ่นได้ เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบหกปีบ่
อืม อ๋อเพิ่นเสียเพิ่นอายุหลายแล้ว
อืมเออ อืมนอนติดเตียงเนาะคนไข้ติดเตียง
โอ้เพิ่นป่วยโดนแล้วอืม
ป่วยโดนแล้ว
เดี๋ยวนี้ถ้าบ่หนักอีหลีเขาเจ้าบ่ค่อยให้เฮานอนโรงพยาบาลเดะมะเพราะว่ามันช่วงโควิด
อืมอืม พระเจ้าก็เลยอัน โทรให้บอกญาติไปเอาว่าซั่นไปเอาว่าซั่นบ่ไหวดอกแม่นั่นก็บ่มียารักษาดอกว่าซั่น
ค่ะ อืม
แนวคนป่วยติดเตียงเนาะ
อันมื้อนั้นนนทิยามาสัมภาษณ์แม่กับลุงเฮงที่แม่ว่า แม่ฝันเห็นนั่นเขาเจ้าเขียนเลขไว้
อืม
ฝาบ้าน ที่แม่ว่าเห็นจำว่าเลขสามเดี๋ยวนี้แม่คิดไปคิดมาแม่คิดได้ไปว่าว่ามันเป็นเลขสามอย่าง
อืม อืม เป็น แต่ว่ามันอันติดหูติดตาแม่อยู่แต่ว่าอันเลขตัวนี้ เห็นเป็น สามห้า อืมสามหาเออคิดออกแล้วว่าเป็นเลขเลขสามนี่แจ้งชัดดีอยู่เลขหาก็แจ้งแต่ว่าตัวใดเนาะตัวใดเนาะที่แรกว่าสามตัวเดียวบัดนี้
อ๋อคิดออกแล้วแต่มัน
เอา เลขหาก็ติดตาอ่องมองอ่องมองแต่ว่าสั้นจนว่าฮอดมือเพิ่นเขียนจนว่าฮอดมือนี่ล่ะเป็นฮอดมือวันอาทิตย์ยังเหมือนบ่ทันลืบอยู่เห็นเลขหาอ่องมองอ่องมองอยู่ในตานี่
อืม บ่ค่ะ
อืมจะว่าเอาคือเป็นจังซั่นว่าซั่นดอก <laughs> แต่ว่า
อืม
บัดแม่นสามหา อืมเห็นเป็นสามหา
อยู่บ้านหลังบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่
หนึ่งหนึ่งเก้า
บ่
จ้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ๋อบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นเขียนไว้ฝาบ้านคือเลขสามห้า
จ้า จ้า
อ๋อชัดเจนบ่เป็นพี่น้อง
ซ้ำ ซ้ำมูนันอัน จำบ่ได้ดอกซุมมูนันจำได้แต่สามหาตัวเดียวนี่ล่ะอืม
อืมจำได้สามห้าเพิ่นเขียนไว้หลายตัวบ่แม่
อันซุ่มหนึ่งเขียนไว้แต่แต่ว่าอัน มันบ่เห็นเป็นตัวเลขแต่ว่าหูจักว่าเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเขียนไว้หลายตัวแต่ว่าจำได้แต่สามหานี่ล่ะ
อ๋อเขียนหลายตัวอยู่แต่ว่าแม่จำได้แต่สามห้า
อืมติดหูติดตา อืมสามหาเพิ่นเขียนก้อนหมู่สามหานั่น เลยคิดว่าเอ้า ที่แรกเห็นเลขสามบัดนี้มาเห็นเลขอัน เอาคือติดตาแท้ เริ่มมาคือเฮ็ดไปนี่โอ้บัดจำได้แล้วจำได้แล้วว่าซั่นเลขหามันติดตาอยู่อยินให้ตานี่ แต่ว่าบัดเป็นสามหา
อืม คิดตั้งหลายมื้อจังคิดออกกันว่า
เนี่ย <laughs> แต่ว่าโอ้ยมาอันนี้ค่ะแต่นอมาสั่นดอก
เป็นสามหาเขียนไว้ฟ้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า เราตัวอื่นแม่ ได้ตัวอื่นนำบ่ค่ะในงวดนี้
ก็ก็ได้อยู่ แต่ว่าแม่ก็แม่ไปอันนั่นแม่ก็ฝันดีอยู่ได้ แม่ฝันอยู่อันจักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็เว้าสู่กันฟังจ้ะ
ค่ะค่ะเว้าสู่กันฟัง เพราะว่างวดนี้มันเป็นงวดที่ สิบเจ็ดแม่นบ่ถ้าลูกจำบ่ผิด
จ้ะงวดที่สิบเจ็ด
งวดที่สิบหกนี่หลุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บ่เข้างวดที่สิบหกบ่เข้างวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดแม่ก็เว้าให้ฟังเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อแม่แล้วก็
จ้ะ
เข้าหลายงวดแล้วนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่หลุดงวดนี้แม่แล้วก็ให้เป็นแนวทาง
อืม
อ้าวแม่เว้าต่อเลยค่ะ
แต่ว่าคัน จ้ะ แม่ไปซื้อ ซื้อไว้แล้วแม่เลยฝันดีอยู่ มาย่ำขึ้นก็เลยฝัน ฝัน ฝันว่า ฝันว่าผู้บ่าวมาเล่น มาเล่นอยู่เฮือนแหละไว้ว่าอั่น ไปเขาไปนั่งข้างในว่าซั่นเขาไปนั่งนั่งอยู่ในบ้านไปคุยกันอยู่ในบ้านก็เลยว่าเนาะ บัดนี้ แต่ว่าอั่นคนสิเห็นก็เลยวาจั่งสิเลยเปิดประตูเนาะคนสิเห็นย่านผู้อื่นมาพอก็เลยวาจั่งสิคุยกันอยู่นี่ก็ อาเตียนบ่สะดวกก็เลยเข้าไปคุยกันในบ้านว่าซั่น บัดนี้อั่นก็เลยคุยกันไปถาม อืม ถามปัญหาครอบครัวนี่ละ ถามในบ้านนี่ละ แต่ว่าแม่ก็ฝันดีอยู่ล่ะ ฝันว่าผู้บ่าวมาเล่นมามักนี่ล่ะ
อืมเพิ่นมามักเพิ่นมาคุยนำเพิ่นมามัก
อืม จ้ะเพิ่นมามักมาคุยนำจ้ะ
แต่ว่าแม่ เลข
เรียกแม่
เลข เลขเลขแม่นี่มีจักคู่ค่ะงวดนี้
มีสามจ้ะ
มีสามคู่เลขในสามคู่นี่แม่เอาไปซื้อไว้แล้วที่จังฝันว่าเขาเจ้ามามักอ๋อ
จ้ะ จ้ะ ซื้อไว้แล้ว ก็เลยซื้อเสียงไว้นะนะซื้อเสียงไว้ก็เลยมาฝันว่าอั่น
อ๋อ
ผู้บ่าวมามักนี่ล่ะผู้บ่าวมาเล่นมามักนี่ล่ะ
ซื้อเสียงซื้อเสียงเบิง
เป็น จ้ะ
ซื้อเสียงเบิงยัน ค่ะมันบ่ฝันฝันบ่ดีบ่เป็นตะคือแม่ก็สิบ่ให้นนทิยาถ่ายคลิปหรอกค่ะความหมายเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้เสียงเบิ่งแล้วฝันว่ามีคนมามัก
จ้ะมีคนมามัก
แต่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่ซื้อไว้สามคู่มีตัวใด
ฝันว่าผู้บ่าวมามัก จ้ะ มีมีสามศูนย์
สามศูนย์
แล้วก็สามห้า
สามห้า
สามเก้า
สามเก้า วันที่สิบ วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์
จ้ะ จ้ะหนึ่งกุมภา ซื้อเบิ้งหาเตียมันแม่น <laughs> กันว่ามันผีหัวหลอนมาหลอกกินเงิน
แต่ว่าแม่กลับหมดทุกโตบ่ค่ะ
<laughs> จ้ากลับหมดกุโต
ซื้อเลขสามคู่นี่แม่ซื้อซื้อบนล่างบ่ค่ะ
จ้า จ้าคูณบุญลางคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
ซื้อคูณบนล่างแล้วก็กลับหมดทุกโต
จ้า
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
จ้าซื้อไว้แล้วจ้ะ
เอาลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วไปกลับ
จ้า
เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนนทิยาสิโซ่ให้เบิ่งนะคะเลขแม่ค่ำนะคะ นะคะ แม่ค่ำเพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อเลขสามคู่นี่นะคะ มีสามศูนย์สามห้า สามเก้านะคะ ไปกลับ ซื้อแล้วแม่แล้วฝันดีนะคะ ฝันว่ามีคนมามามักนะคะ มามักมาชอบเนี่ยนะคะ นะคะ ความรู้สึกคือเป็นสาวมันบ่แม่
จ้าคือจังเป็นสาวนี่จ้ะ
เออคือเป็นสาวคือบ่ทันได้มีครอบครัวนะคะ
จ้า
นะคะ แม่เคยซื้อเลขไว้แล้วแต่ก่อนที่นนทิยาบ่เคยมาถ่ายคลิปแม่เคยซื้อเลขไว้ฝันว่ามีคนมามักเคยฝันบ่ค่ะ
การตั้งแต่กี้แม่ก็บ่ทันได้เลขเนาะตั้งแต่กี้ก็บ่ทันได้เล่นเลข
บ่เคยบ่ค่อยซื้อเลข
<laughs> บ่คือ เออ เออบ่ใครซื้อเลขนี่เออแต่เป็นสาวบ่บ่ซื้อ
เรา บ่ค่ะบ่บ่เคยฝันแบบนี้ติว่ามีคนมามักบ่เคยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะบ่ บ่เคยจ้ะ
แต่ว่าเลขในนี่แม่มั่นใจตัวใดหลายกว่าหมู่ค่ะ
จ้ะกันทอกันหมดนั่นแหละจ้ะ
บ่ค่ะ
จ้ะทอกันมักทอกันหมดล่ะ
ทอกันเบิดหรอกค่ะกราบนำ
จ้ะ ก็รอไปกลับ
อืมไปกลับบนล่าง
จ้ะ
ลอตเตอรี่แม่ก็สั่งไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
การเขาเจ้าเขามาขายเมื่อวานเขาเจ้าเขามาขายในบ้านก็เลยซื้อไว้แล้วจ้ะ
อืมซื้อแล้วก็ฝันดี
จ้ะ ซื้อเบิ้งไทยพี่น้องหาเตียมันแมนเพิ่นให้ก็จังเอา
มันเป็นงวดที่สิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะ
ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเด้อค่ะเด้อแม่แล้วก็บ่แพงแล้วก็แบ่งปันนะคะให้เป็นแนวทาง
อืม
ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอานะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่สิบหกนะคะ ขึ้นไปหันคือสิบห้างวดนะคะแม่แม่แล้วก็ถือทุกงวด สิบห้างวดนะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่สิบหกหลุดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดแม่แล้วก็แบ่งปันคือเก่านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเลขของแม่ค่ำเด้อค่ะเด้อแม่ค่ำกับแม่ผีบอกนี่คนละคนนะคะ นะคะเพิ่นก็ให้สามศูนย์สามห้าสามเก้าไปกลับบนล่างนะคะแม่แล้วก็สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ นะคะ ในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี่นะคะพศหกห้านี่นะคะเป็นงวดที่สิบเจ็ดเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันว่าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าเลขกันเลขบ้านน่ะนั่นแม่พ่อได้ซื้อมันบ่ค่ะที่ว่า เอ่อบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า
บ่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ที่ว่าแม่มักงวดนี้สรุปแล้วว่าแม่มักเลขมีสามบ่
อืม จ้ะมักมักเลขมีสามแต่เพิ่นเขียนนั่นล่ะแต่เพิ่นเขียนให้คืนแรกนั่นมักมาเลย
อืม โอเคแม่เห็น เห็นเลขสามแม่เลยมักเลขมีสาม
จ้ะ จ้ะเออ มักเลขมีสาม
ตัวอื่นบ่มักเลย
จ้ะตัวอื่นบ่มักซื่อๆอยู่
อืม เลขแม่ก็มีบ่หลายเนาะมีสามคู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ
อืม
แม่แล้วก็ยืนแต่ว่าหนึ่งในนี่แม่มักตัวใดหลายก็มู
อืม
บ่เน้นบ่ค่ะ
อืม อันบ่บ่เน้นแต่ว่าแม่มักซ้ำกันเมิดทอกันเมิดไหม
อืม <laughs> บ่มีตัวเน้นเด้อค่ะเด้อ
<laughs> บ่หักพิงบ่หักพิงดอกพี่น้อง
แม่ แม่ค่ำบอกว่าบ่หักพิงนะคะบ่มีตัวเน้นนะคะเราซื้อทอกันเบิดนะคะ
เออ เออ
อานนทิยาให้เบิ่งอีกรอบนะคะนะคะ แม่เราว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ซื้อทอกันหมดทุกโตนะคะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่างวดว่าหันเพิ่นใจใหญ่ใส่มันบัดบ่ออก
อืม
งวดนี้แม่เราก็ว่าเราซื้อบ่หลายดอกค่ะซื้อ ซื้อคือสมัยแต่ก่อนนั่นนะคะเราว่าเราสิซื้อบ่หลายซื้อให้มันออกนะคะแม่นบ่แม่
อืม จ้ะ
แม่ว่าแม่สิซื้อบ่หลาย
อืม
มันจังสิออกคือเก่าคืองวดที่สิบสี่สิบห้าเนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่หลายเด้องวดนี้ค่ะ
บัดซื้อตัวน้อยๆบัดถูกดี
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อน้อยๆมันจังถืกดีงวดนี้แม่เราอยากให้มันถืกเราเลยว่าเราสิซื้อน้อยๆนะคะซื้อตัวละสามสิบมันบ่ค่ะ
จ้ะซื้อตัวละสามสิบซื้อไว้แล้ว
แม่เราว่าเราซื้อไว้แล้วนะคะตัวละสามสิบ
ตัวละสามสิบ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นำมันบ่ค่ะนะคะพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี ฟังเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเอาเองนะคะ ก็ขอจบคลิปเลขแม่ค่ำไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ